ท้ายสุดสุดท้ายปาฏิหาริย์ก็ไม่มีจริงนะคะ รายงานออกมาแล้วอย่างจากสำนักข่าวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น South China Morning Post หรือว่า ซี เอ็น เอ นะคะ ก็รายงานแล้วค่ะว่าหน่วยกู้ภัยไปถึงจุดเกิดเหตุของจุดที่เฮลิคอปเตอร์ผู้นำอิหร่านตกนะคะ ก็ไม่พบการ มีสัญญาณชีพการมีชีวิตอยู่ของทั้งประธานาธิบดีอิหร่านแล้วก็รัฐมนตรีต่างประเทศด้วยนะคะ ถึงแม้ก่อนหน้านี้เนี่ยมีรายงานข่าวว่ามีความหวังนะคะว่า สามารถติดต่อบางคนนะคะบนฮอได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักบินนะคะ เพราะว่าฮอลำหนึ่งเนี่ยไปกันเก้าคนนะคะ แล้วก็ขณะนี้มีสามลำด้วยกันนะคะ ยังสามารถติดต่อได้ ก็เลยทำให้มีความหวังเกิดขึ้นค่ะว่าท่านประธานาธิบดีอาจจะรอดชีวิตนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะคะ แล้วก็ ร่วมไว้อาลัยด้วยแล้วกันนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้ค่ะ งานใหญ่แน่ๆนะคะ บริบทของโลกจะเปลี่ยนอย่างแน่นอนค่ะ สีจิ้นผิงกับปูตินเจองานใหญ่อีกแล้วนะคะ หลังจากนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าผู้ที่จะมารับตำแหน่งต่อ นั่นก็คือรองประธานาธิบดีของอิหร่านนะคะ แต่ว่าบทบาทนโยบายต่างๆ ความสัมพันธ์ส่วนตัวต่างๆเนี่ยต้องเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน รวมทั้งเหตุการณ์ในตะวันออกกลางด้วยนะคะ แล้วก็การเลือกตั้งของสหรัฐก็กำลังจะมาถึงค่ะ ก็ จีนเอง รัสเซียเองก็กังวลมากๆเลยนะคะ ปูตินเองตั้งแต่เมื่อคืนนี้ค่ะ ก็เป็นวันหยุดด้วย วันอาทิตย์ด้วย ตอนกลางคืนด้วยนะคะ ก็เรียกคนของอิหร่านเข้าทำเนียบด่วนเลยนะคะ ที่เครมลินค่ะ พร้อมที่จะถามไถ่แล้วก็ส่งความช่วยเหลือ ส่งความห่วงใยไปถึงไรซี่ด้วยนะคะ จีนเองเช้านี้ก็แถลงการจากกระทรวงการต่างประเทศว่าห่วงใยแล้วก็กังวลมากๆ พร้อมที่จะช่วยเหลือที่สุด แล้วก็ขออวยพรนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ปาฏิหาริย์ไม่มีจริงนะคะ ก็ต้องเอาใจช่วยอิหร่านค่ะ ส่วนสาเหตุของเครื่องบินนะคะ บางคนก็บอกว่าสภาพอากาศแน่นอนนะคะ หน้าฝนทุกคนรู้ดีนะคะ พายุฝนแล้วก็ตกบนภูเขาด้วยนะคะ บนป่าด้วยนะคะ แล้วก็แต่เหตุผลนอกจากเหนือสภาพอากาศเนี่ย ก็คือเครื่องบินค่อนข้าง เฮลิคอปเตอร์ค่อนข้างเก่านะคะ แล้วก็ขาดการบำรุงรักษาอะไรต่างๆ ในช่วงหลังๆเนี่ย อิหร่านเองก็ จำกัดจำเขี่ยในเรื่องของงบประมาณอย่างที่เราทราบกันดีนะคะ แล้วก็จะเป็นเหตุการณ์อื่นๆพ่วงมาด้วยหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็ต้องกลับไป คิดกันนะคะ แต่ว่าทางด้านของไบเดนก็เรียกประชุมด่วนพอๆกับปูตินเลยค่ะ แต่ว่าปูตินเนี่ยเรียกประชุมด่วนเพื่อที่จะถามไถ่ส่งความช่วยเหลือ แต่ไบเดนเนี่ยเรียกประชุมด่วนที่ทำเนียบขาวเพื่อที่จะประเมินสถานการณ์แล้วก็เตรียมพร้อมนะคะ รวมทั้งทางด้านของเพื่อนซี้ของ ไบเดนที่ตะวันออกกลางด้วย ก็รีบออกมาปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆนะคะ ปูตินเองก็ เรียกทั้งเซอร์เกย์แล้วก็อังเดรนะคะซึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมคนเก่าเนี่ยค่ะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยในเวลานี้มาช่วยกันนะคะเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลืออิหร่านต่อไปจับตากันอย่างใกล้ชิดค่ะสำหรับสถานการณ์โลกนับจากนี้ค่ะก็ไม่มีใครต้องการอยากให้เป็นอย่างนี้นะคะเพราะว่ารายงานก่อนหน้านี้เนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อลูกเรือได้นะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นลูกน้องรีซี่นะคะก็มีความหวังค่ะว่าไรซี่เนี่ยอาจจะยังอยู่นะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วปาฏิหาริย์ก็ไม่มีจริงนะคะเพราะว่าบนเครื่องบินเนี่ยมีทั้งหมด เก้า คนนะคะแล้วก็มีทั้งหมด สาม ลำในขณะนะคะก็ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครค่ะแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ปาฏิหาริย์ไม่มีจริงนะคะแล้วก็ล่าสุดของล่าสุดทางด้านสปุตนิกรายงานค่ะว่าทางด้านของรองประธานาธิบดีออกมา confirm แล้วนะคะว่า ท่านประธานาธิบดีไรซี่ได้จากไปแล้วล่ะค่ะ